สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาสปอยล์นิยายเรื่องเมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่านะคะ ชื่อยาวมาก <laughs> จำไม่ค่อยได้นะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้ว ช่วงนี้ก็จะหายไปหน่อยเพราะว่าเราอ่านในเว็บ แต่ว่ามันปิดให้อ่านแค่ตอนล่าสุดที่เราสปอยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ฝากรอกันด้วย เรากำลัง pre หนังสือมาอยู่ แต่ก็กำลังจะทำเรื่องใหม่ เรื่องนี้สนุกมากๆ เราไปดูซีรีส์มาแล้วนะคะ ช่อง GMM แต่เราจำชื่อไม่ได้แล้ว มันน่าจะมาได้1ตอน ถ้าเราจำไม่ผิดนะ เมื่อวันก่อนเราไปดูรู้สึกว่าสนุกมาก แล้วก็เนื้อเรื่องน่าสนใจ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อน <laughs> ช่อง GMM เขาชอบทำอะไรแบบนี้นะ น่าสนุกดีชอบนะคะเนี่ยก็จะมาทำสปอยให้ทุกคนฟัง ส่วนเรื่องแดนดาวเนวดายอ่ะเราอยากทำมาก แต่ว่าหนังสือมันหาซื้อยากมาก แล้วก็รอพีนานมากๆเลยอ่ะ เราก็เลยคิดอยู่ว่าจะทำดีหรือเปล่า หรือว่าถ้าใครอยากจะให้เราทำก็สามารถส่งหนังสือมาให้เราได้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะส่งคืนถ้าเราสปอยเสร็จแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็ฝากติดตามฝากรอกันด้วย ช่วงนี้ก็จะหายไปแป๊บหนึ่งเพราะว่ารอหนังสืออยู่ ถ้าเรามีเรื่องอื่นๆที่ทำได้เลยเราก็จะทำให้ทุกคนนะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มสปอยตอนที่3กันได้เลยค่ะ
และตอนนี้พวกเขากำลังเดินทางไปที่จังหวัดลพบุรี เราไม่แน่ใจว่าปลายทางเขาไปที่ไหน แต่เราจากอ่านคร่าวๆแล้วเนี่ย เขาน่าจะไปกันที่สวนผึ้งจังหวัดลพบุรี มันเป็นที่พักตากอากาศนะคะ มันจะ feel คล้ายๆเที่ยวธรรมชาติ เป็นลานกลางเต็นท์ แต่มันเป็นเต็นท์ที่เขาทำไว้ ในนั้นจะมีเครื่องอำนวยความสะดวกที่เยอะมากๆ ไม่ได้เหมือนกางเต็นท์ตามป่าตามเขานะ ระหว่างทางเขาก็คุยกันว่าวันนี้เขาจะถ่ายใน feel ไหน ครั้งนี้วิดีโอเขาเป็นคอนเซปต์คล้ายๆกับหนังสั้น คล้ายๆกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง เน้นการเล่าเรื่อง เน้นถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆ วิวธรรมชาติ แล้วก็มีการแซมการพากย์เข้าไปนิดหน่อย มันจะให้ feel เหมือนเรากำลังดูหนังสักเรื่องหนึ่งอยู่ ออกแนวโรแมนติกนิดๆ ตอนที่เราอ่านไปมองภาพไปเราอยากดูคลิปนี้เลยอะมันคงจะออกมาดีมากแน่ๆ ระหว่างทางเนี่ยเขาจะคอยเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ ชอบคุณก็ขับรถไปพูดกับกล้องไป ช่วงนี้ชอบคุณไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่าเขาทำการบ้านมาดี ไม่อยากให้อินทัศเสียเวลา ระหว่างก่อนที่เขาจะถ่ายทำเนี่ย เขาใช้เวลาในการท่องบทจำบทนานมากๆ ไม่เน้นบทเป๊ะๆ แต่จะเน้นทำความเข้าใจ อ่านรายละเอียด สถานที่ต่างๆ เพื่อจะอธิบายได้ถูก ระหว่างทางเขาก็ไปได้โฟลว์มาก หลังจากถ่ายเสร็จคัดเสร็จเนี่ย อินทัศก็เอ่ยชมชอบคุณว่าเก่งมาก ทำได้ดีมากแล้วครับ ตอนนั้นเองชอบคุณยิ้มดีใจมาก เขารู้สึกโล่งไปเลย แล้วก็ถามอินทัศกลับไปว่าเป็นยังไงโอเคใช่ไหมมันดีใช่ไหม อินทัศก็ชมไปว่าดีกว่าช่วงแรกๆคลิปแรกๆที่เราถ่ายกันชอบคุณพูดได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นชอบคุณก็ยิ้มนะคะและระหว่างทางที่เขาขับรถไปเนี่ยอินทัศเอ่ยถามว่าชอบคุณอยากจะฟังเพลงอะไรไหมคือเอาที่ชอบคุณชอบเลยแต่ว่าชอบคุณตอบไปว่าเพลงอะไรก็ได้เขาไม่ติดเพลงอะไรก็ได้เขาฟังได้หมดแล้วแต่อินทัศเลยอินทัศเลือกได้เลยอินทัศก็ไปกด playlist มันเป็น playlist สากล เราจำชื่อเพลงไม่ได้แล้วแต่เป็นสากลแบบ feel หวานๆอะไรอย่างนี้ระหว่างที่เขาเปิดเพลงไปเนี่ยชอบคุณก็ฮัมเพลงไปด้วยโยกหัวไปด้วยและภาพนั้นมันก็อยู่ในสายตาอินทัศอินทัศก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาเก็บภาพโดยที่ชอบคุณไม่รู้ว่าอินทัศกำลังเก็บภาพอยู่ก็นึกว่าอินทัศกำลังเก็บภาพบรรยากาศอยู่ชอบคุณก็ขับไปด้วยความสบายๆมันเลยให้ feel ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นและระหว่างทางเนี่ยอินทัศก็ถามชอบคุณว่าอยากลองเล่าเรื่องผ่านมุมมองตัวเองไหมคือมันจะดีนะถ้าเราเนี่ยถ่ายทอดผ่านมุมมองของตัวเองให้ชอบคุณถือกล้องหันกล้องไปทางมุมมองตัวเองให้อินทัศคอยไปตัดต่อเสริมเข้าไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการใช้วิธีนี้มันลำบากสำหรับคนตัดต่อเพราะมันจะมีมุมกล้องเพิ่มขึ้นและคนที่ไม่ใช่ตากล้องใช้กล้องถ่ายเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้มุมนะคะแต่อินทัศอ่ะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาอยากจะให้ชอบคุณเนี่ยได้ลองอะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นตอนแรกชอบคุณก็คิดหนักเขาก็รู้แหละว่าการทำแบบเนี้ยมันทำให้อินทัศเสียเวลาในการตัดต่อแถมอาจจะเสียเวลาในการถ่ายทำก็ได้เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามุมที่เขาถ่ายหรือเขาจับกล้องเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่อินทัศบอกไปว่าไม่ต้องห่วงเขาไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเสียเวลาเขาอยากเสนออะไรใหม่ๆชอบคุณพอได้ยินสิ่งที่อินทัศกำลังอธิบายเขาก็สนใจมากๆก็เลยตอบตกลงไปก็ให้อินทัศสอนว่าเขาควรจะทำยังไงและหลังจากที่ได้ฟังสิ่งที่อินทัศอธิบายอะไรเสร็จเรื่องเกี่ยวกับมุมกล้องการใช้กล้องคร่าวๆนี้และที่สำคัญกล้องที่เขาใช้ก็เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ของอินทัศเกือบหมดเลยจริงๆแล้วกล้องของชอบคุณอะมีประมาณ2ตัวไม่ได้มีเยอะมากแต่เขาก็รู้สึกเกรงใจอินทัศมากที่อินทัศจะต้องเอากล้องของตัวเองมาใช้แต่อินทัศไม่ได้คิดอะไรแต่เขาก็ปฏิเสธอินทัศไม่ได้เพราะอินทัศเป็นคนพูดโน้มน้าวได้เก่งและก็หาเหตุผลนู่นนั่นนี่มาให้เขาเก่งมากเขาก็เลยยินยอมใช้อุปกรณ์ของอินทัศและอย่างแรกที่เขาลองทำก็คือการเลือกขนมในร้านสะดวกซื้อก็ใช้มุมมองของอินทัศอินทัศก็จะถือกล้องไว้ตรงหน้านะคะหันกล้องไปที่ชั้นขนมชอบคุณก็เลือกว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็อธิบายแล้วก็มีการแอบแพนกล้องไปหาอินทัศด้วยมันเป็นไปโดยธรรมชาตินะเพราะว่าทุกครั้งที่ชอบคุณหันไปคุยกับอินทัศอะกล้องมันก็จะหมุนไปตามมือเขาหมุนไปตามความรู้สึกอารมณ์เหมือนการเล่าเรื่องผ่านเขาเขาก็คอยเลือกคอยแนะนำขนมให้อินทัศลองมันดูเป็น feel ธรรมชาติเหมือนมาเที่ยวกับแฟนอะไรประมาณนี้นะคะมุมกล้องมันก็ออกมาประมาณนี้หลังจากเลือกอะไรเสร็จเขาก็พากันขึ้นรถระหว่างทางขับรถออกไป เขาก็มีการแกะขนมป้อนกันด้วยนะคือแบบ feel แบบแฟนมากนะคะชอบคุณรู้สึกหิวน้ำแต่ว่าชอบคุณขับรถอินทัศน์ก็เลยต้องป้อนน้ำให้คือแบบหวานมากแต่ว่าครั้งเนี้ยมันจะใช้เวลาในการเดินทางนานกว่าปกติเพราะเขาต้องเก็บบรรยากาศระหว่างทางด้วยจะมีการบินโดรนดูบรรยากาศมุมสูงด้วยคือครั้งนี้อินทัศน์ลงมือหนักมากคิดว่ายังไงทุกคนจะต้องชอบคลิปนี้แน่นอนเพราะมันเป็นคลิปอะไรใหม่ๆของช่องนี้มันเป็นความคิดของอินทัศน์ล้วนๆชอบคุณก็ตื่นเต้นมากอยากจะดูคลิปนี้มากๆเขาไม่อิดออดเลยว่ามันจะเสียเวลานานแค่ไหนก็ตามในการเดินทางหรือแม้กระทั่งในการถ่ายคลิปและระหว่างที่เขาถ่ายคลิปเสร็จเนี่ยเขาก็มานั่งดูคลิปกันระหว่างที่นั่งดูคลิปกันอะเขาลืมตัวไปว่าเขาใกล้กันเกินไปคือไหล่ชนกันแล้วและก็หลังจากดูคลิปเสร็จเนี่ยเขาเผลอสบตากันนานมากคือนานมากๆนะคะตอนนั้นเขารู้สึกเขินก็รีบหาข้ออ้างแล้วก็ผละตัวออกและก็ถามอินทัศน์ไปว่าอินทัศน์ชอบหรือยังถ้าชอบแล้วงั้นเราไปต่อกันได้เลยอินทัศน์เขาก็ตอบแบบให้คิดว่าชอบแล้วครับไปต่อได้เลยคือแบบ นะคะในทุกคำพูดมันมีความหมายแฝงอยู่เราคิดแบบนั้นนะคะแล้วเขาก็ไปถึงที่พักพอถึงที่พักเนี่ยก็เริ่มถ่ายทำกันต่อแนะนำสถานที่นู่นนั่นนี่หลังจากถ่ายทำอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็แยกกันอินทัศน์ก็ไปถ่ายบรรยากาศรอบๆส่วนชอบคุณก็ไปถ่ายในมุมมองของตัวเองพอเขามาถึงเขาก็จัดนู่นนั่นนี่เสร็จก็ไปหามุมเงียบๆนั่งวาดภาพให้อารมณ์เหมือนคนดูมาดูด้วยกันมาฟังด้วยกันมาทำอะไรอะไรด้วยกันและหลังจากที่ทุกคนถ่ายคลิปเสร็จเก็บภาพบรรยากาศเสร็จปุ๊บอินทัศน์ก็มาหาชอบคุณที่กำลังวาดรูปอยู่พอชอบคุณเห็นอินทัศน์ปุ๊บเขาก็ให้อินทัศน์ไปพักผ่อนได้เลยเดี๋ยวเขาจะนั่งถ่ายคลิปตรงนี้อีกสักพักหนึ่งแต่อินทัศน์ไม่นะคะบอกว่าไม่เป็นไรเขาจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละจะนั่งเป็นเพื่อนรอชอบคุณอยู่ตรงนี้แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะก็ปล่อยให้อินทัศน์นั่งเฝ้าตัวเองวาดรูปไปและระหว่างวาดภาพเนี่ยทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ชอบคุณอินทัศน์เนี่ยเขาชอบคุณแบบเห็นได้ชัดมากไม่ต้องบอกว่าชอบเราก็รู้ว่าชอบคุณชอบอินทัศน์นะและเราก็จะตัดภาพไปตอนเย็นเลยตอนเย็นนี้เขามีกินหมูกระทะกันก่อนหน้านี้ระหว่างที่เขาวาดรูปไปเนี่ยในหัวเขาคิดแต่ถึงเมนูหมูกระทะเขาก็คุยอวดกับอินทัศน์ด้วยนะว่าเขาไม่ค่อยได้กินหมูกระทะกับบรรยากาศแบบนี้เลยเขาชอบตอนนี้ที่สุดเขาชอบตอนกินหมูกระทะที่สุดเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาชอบแต่เขาไม่ค่อยได้ทำเพราะเขาไม่ค่อยมีเวลาและก็ไม่ค่อยได้มาบรรยากาศแบบนี้ด้วยแต่ครั้งนี้เขาได้ทำแล้วระหว่างที่เขากำลังนั่งกินหมูกระทะไปอินทัศน์ก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายชอบคุณก็ยิ้มแล้วก็อธิบายไปว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้บ้างบรรยากาศดีมากอากาศดีมากตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดิน feel บรรยากาศสวยมากๆนะคะและระหว่างที่ถ่ายทำไปเนี่ยอินทัศน์ก็ยิ้มไปมีความสุขไป เขารู้สึกชอบบรรยากาศแบบนี้มาก คนตรงหน้าเนี่ยดูมีความสุขสุดๆ มันเลยทำให้อินทัศรู้สึกมีความสุขไปด้วย เขาก็ยิ้มผ่านเลนส์กล้องนะ หลังจากที่ถ่ายทำไปได้สักพักเนี่ย คนก็เริ่มทยอยมากินหมูกระทะกันแล้ว เลยกระซิบพูดกับกล้องไปว่าเขาต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว ไม่อยากจะรบกวนคนข้างๆ และตากล้องคงจะหิวมาก มีการเล่นกับกล้องด้วยนะคะ แต่ตอนนั้นอินทัศไม่ได้ยินนะ แล้วเขาก็คัดแต่ว่าอินทัศเนี่ยจะต้องเก็บบรรยากาศต่อ ต้องเก็บ footage ตอนที่ชอบคุณกินหมูกระทะไปด้วย แต่ชอบคุณรู้สึกเกรงใจอินทัศเขาบอกอินทัศไปว่ากินก่อนไหมอย่าค่อยถ่ายทำ เพราะเขารู้ว่าอินทัศก็น่าจะหิวเหมือนกัน แต่อินทัศปฏิเสธนะ บอกไปว่าไม่เป็นไร กินไปเลย เขาอยากจะเก็บบรรยากาศตรงนี้ เพราะว่าแสงกำลังดี บรรยากาศมันกำลังดี พระอาทิตย์กำลังตกดิน เขาอยากจะถ่ายตรงนี้ไว้ ชอบคุณเลยอาสาจะปิ้งหมูกระทะให้กิน เลยถามอินทัศไปว่าอินทัศไม่กินอะไรบ้าง แล้วก็ชอบกินอะไรบ้าง อินทัศบอกไปว่าเขาไม่กินแค่หมู3ชั้น ที่เหลือเขากินได้หมด ชอบคุณก็เลยนั่งย่างเนื้อ แล้วก็ป้อนอินทัศระหว่างที่อินทัศกำลังถ่ายทำอยู่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ เขาไม่ได้ป้อนแค่คำแรก เขาป้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ในใจชอบคุณคิดว่าตอนอยู่บนรถอะอินทัศก็ป้อนน้ำเขา ครั้งนี้เขาอยากจะตอบแทน ทางเลือกที่อินทัศป้อนน้ำเขา แล้วก็อินทัศทุ่มเทให้กับงานขนาดนี้ ส่วนอินทัศเองเนี่ยเขาก็กินไปยิ้มไปนะ แล้วก็เก็บบรรยากาศไป และหลังจากถ่ายทำเสร็จเขาก็มานั่งกินหมูกระทะกัน ระหว่างนั้นเขาก็คุยกันเรื่องน้องหมาน้องแมว ซึ่งก่อนหน้านี้น้องแมวของอินทัศป่วยเข้าโรงพยาบาล ตอนฝนตกที่เขาได้รู้เรื่อง เขาเลยถามว่าแล้วแฟนซีเป็นยังไงบ้าง อินทัศเลยบอกไปว่าดีขึ้นแล้ว แผลเริ่มแห้งแล้ว เหลือแค่เจอหมออีกไม่กี่ครั้ง ชอบคุณเลยถามต่อว่าแล้วปกติน้องนิสัยเป็นยังไงขี้เล่นไหม อินทัศเลยบอกว่าก็แล้วแต่อารมณ์นะ ปกติขี้อ้อนขี้เล่น แต่ถ้าได้กินหมาเมื่อไหร่แมวเขาจะไม่เข้าใกล้เขาชอบคุณก็ลองออกเลย อ๋อ แบบนี้นี่เอง อินทัศถึงไม่ค่อยเข้าใกล้กะทิเลยใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันมีเหตุผล อินทัศกลัวแมวงอนนี่เอง และอินทัศก็ตอบไปว่า ใช่ครับ แต่ตอนนี้อินคิดว่าต้องให้แฟนซีเริ่มชินกับกะทิได้แล้ว เผื่อวันหนึ่งมันจะได้เจอกัน และอินทัศก็หันมาพูดพร้อมกับรอยยิ้มหวานๆและตาที่เป็นประกาย ซึ่งมันมีความในแฝงอยู่ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ชอบคุณได้เห็นรอยยิ้มของอินทัศและไหนจะสายตาแบบนั้นอีก อากาศก็เย็นทำไมหน้าเขาถึงร้อนขนาดนี้ ครั้งนี้อินทัศลุกแบบเห็นได้ชัดมาก และหลังจากกินหมูกระทะเสร็จเขาก็ไปที่ลานฟังเพลง มันเป็นลานกิจกรรมของรีสอร์ทนี้นะคะ ก็มีนักดนตรีมาเล่นเพลง ทุกคนก็ดื่มเบียร์ไปดื่มเหล้าไป แล้วก็นั่งกินขนมเพื่อจะนั่งฟังเพลงด้วย อินทัศกับชอบคุณก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน เขาก็นั่งจิบเบียร์ไปนั่งฟังเพลงไป แล้วก็มองไปตรงหน้านะคะ ระหว่างนั้นเพลงที่เขาไม่คาดคิดจะดังขึ้นก็ดังขึ้น มันเป็นเพลงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆนะคะ มันก็ตรงกับเหตุการณ์ที่ชอบคุณเคยเจอมา เขาก็ฟังเพลงไปแล้วก็รู้สึกเจ็บนิดๆ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว ไม่ได้หลงเหลือความรู้สึกเศร้าอะไรอีกเลย ก็ฟังเพลงไปแล้วก็หันหน้าไปมองอินทัศไป วันนี้อินทัศมีลุคชิวๆนะคะ เขารู้สึกสนิทกับอินทัศมากขึ้น และตอนนั้นเองอินทัศก็มองชอบคุณอยู่ เขาไม่เคยเห็นชอบคุณจะดูชิลขนาดนี้ เขารู้สึกว่าช่วงเนี้ยชอบคุณก็ดูผ่อนคลายขึ้น ดูสนิทกับเขามากขึ้น คือต่างคนต่างรู้สึกว่าตัวเองสนิทกันมากขึ้น และระหว่างนั้นชอบคุณก็ได้เห็นอินทัศร้องเพลงแบบร้องแบบทั้งประโยค ร้องแบบร้องท่อนแรปได้ด้วย อินทัศก็หันไปถามชอบคุณว่าคุณเมาหรือเปล่า ชอบคุณก็ตอบว่าไม่ได้เมา ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก อินเลยบอกไปว่าถ้าเริ่มเมาต้องบอกอินนะ ชอบคุณก็พยักหน้านะคะ และระหว่างนั้นเองเหมือนอินทัศจะเห็นว่าชอบคุณเสยผมบ่อยๆ เหมือนผมปักตา เขาก็เลยอาสาจะมัดผมให้ ถามชอบคุณไปว่าให้ผมมัดผมให้ไหม ชอบคุณก็พยักหน้านะคะ บอกว่าเออได้สิ ช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ได้ตัดผม กลับไปก็คงต้องหาเวลาไปตัดผม หรือไม่ก็ต้องตัดเองซะแล้ว เขาก็หยิบยางมัดผมแล้วก็ยื่นให้อินทัศมัดผมให้ เพราะว่าตอนนั้นเองชอบคุณกำลังกินขนมอยู่มือเปื้อน เขาก็เลยให้อินทัศมัดผมให้ ชอบคุณก็เอียงไปหาอินทัศ อินทัศก็มัดให้ หลังจากมัดเสร็จเขาก็ถามชอบคุณไปว่าโอเคไหม เขาไม่ได้มัดผมให้ใครนานแล้ว ชอบคุณเลยตอบว่าไม่แน่น อินทัศมัดผมได้ดีมาก หลังจากมัดเสร็จเขาก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าหัวเขาจะเหม็นหรือเปล่า เพราะเขาเพิ่งกินหมูกระทะมา ชอบคุณเลยหันไปถามอินทัศว่าหัวเขาเหม็นไหม แต่อินทัศตอบว่าไม่เหม็นขนาดนั้นครับ แต่ได้กินหมูกระทะอยู่ แล้วเขาก็ส่งยิ้มไปให้ อินทัศก็ถามคืนว่าแล้วหัวอินเหม็นหรือเปล่า ชอบคุณเลยตอบว่าก็ก้มหัวให้เขาดมสิ เขาจะได้รู้ว่าเหม็นหรือเปล่า อินทัศก็ก้มหัวไปให้ชอบคุณดมนะคะ พอดมเสร็จปุ๊บชอบคุณร้องหืมเลย อินเลยถามว่าหัวเขาเหม็นขนาดนั้นเลยหรอ แต่ชอบคุณก็หัวเราะแล้วก็ตอบไปว่าไม่เขาแค่ล้อเล่น คือเขาทำท่าเหม็นไปอย่างนั้นแหละค่ะ แต่เขาก็บอกไปว่าไม่เหม็นมากหรอกเราแค่แกล้งอินเฉยๆ อินทัศก็ยิ้มนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมานั่งเท้าคางมองหน้าชอบคุณ แล้วก็ถามชอบคุณไปว่าแล้วหอมไหมครับ ตอนนั้นเองชอบคุณชะงักเลย แล้วเขาก็หัวเราะตอบไปว่าหอมแต่เป็นหอมกลิ่นหมูกระทะนะ แล้วว่าเราสองคนต้องอาบน้ำก่อนนอนแล้วแหละ ถ้านอนแบบนี้คงจะหิวกลางดึกแน่ๆ เขาก็พูดล้อเล่นกันไปนะคะ แล้วก็หยิบขนมขึ้นมากิน เขาก็มีการแซวๆกันด้วย คืออินทัศน์เขาก็เอาคืน บอกไปว่า แล้วถ้าเขากินเขาจะแย่งชอบคุณหรือเปล่า ชอบคุณก็รีบปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่าไม่ได้แย่ง เราตั้งใจจะซื้อมากินด้วยกัน อินทัศน์ก็หัวเราะนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยชอบคุณดูร้อนรน เขาก็บอกว่าเขาแค่แกล้งเฉยๆ แล้วก็เอื้อมมือมาหยิบขนม เขาก็นั่งกินขนมกันไป ฟังเพลงกันไป คือ feel มันได้มากอะต่างถามว่าอร่อยไหมชอบไหมนู่นนั่นนี่เขาก็ขายขนมเต็มที่เลยในระหว่างที่เขากินขนมอะไรเสร็จปุ๊บอินทัศก็ขอตัวไปเก็บ footage ต่อจะได้มีคลิปไว้ตัดต่อเยอะๆชอบคุณเลยถามกลับไปว่ามีอะไรให้เราช่วยไหมแต่อินทัศบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอินมาแป๊บเดียวมีอะไรโทรหาอินนะอย่าเดินไปไหนมาไหนคนเดียวเขาก็กำชับชอบคุณว่ากลัวชอบคุณจะเมาแล้วก็เดินไปนู่นมานี่ชอบคุณก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอินเนี่ยชอบพูดเหมือนมาม่าเขาเลยนะอินทัศก็หันมามองแล้วก็ตอบว่าเหมือนมาม่าเหรอครับแต่อินคิดว่าเหมือนอย่างอื่นซะอีกตอนนั้นเองอะชอบคุณก็คิดว่าเหมือนอย่างอื่นเหมือนใครหรอหรือว่าเหมือนป๊าป๊าเขาหรอ และพออินทัศปลีกตัวไปชอบคุณก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่นก็เห็นข้อความที่น้องเขาตอบกลับมาน้องเขา reply story มาถามว่าใคร ชอบคุณก็คิดว่าใครหมายถึงใครคือเขาก็เลยเข้าไปอ่านดูนะคะและถามว่าใครหมายถึงใครน้องเขาเลยตอบมาว่าก็คนใน story ตัวไงใครชอบคุณก็เลยไปดู story ว่าเขาถ่ายใครลงมันติดใคร และพอเขาได้ดู story ปุ๊บเขาก็ได้เห็นว่าเขาก็เลยตอบน้องไปว่าตากล้องของช่องเขาเองน้องเขาเลยตอบมาว่าหล่อมากชอบคุณเลยตอบกับน้องไปว่าไกลขนาดนั้นยังเห็นอีกนะตาดีจริงๆหลังจากที่เขาตอบกลับไปเนี่ยเขาก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นที่เขาถ่าย story และหลังจากที่เขาถ่าย story เสร็จอ่ะเขาก็ได้เห็นอีกภาพหนึ่งได้เห็นอีกช็อตหนึ่งก็คือมีสาวเข้ามาขอ IG อินทัศซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการที่น้องเขาเห็นคลิปแค่นิดนึงแล้วมองว่าอินทัศหล่อมันก็ไม่แปลกเพราะเขาเองเนี่ยก็รู้สึกแบบนั้นในขณะที่อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายอินทัศจะโดดเด่นขึ้นมาวันนี้มันก็พิสูจน์แล้วเพราะมีสาวน่ารักน่ารักคนหนึ่งเข้ามาขอไลน์อินทัศเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอินทัศจะให้หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าเห็นคุยกันอยู่สักพักหนึ่งและตอนที่อินทัศเดินมาหาเขาเขาก็พยายามหลบหน้าคือการมองแบบเนี้ยสำหรับชอบคุณแล้วมันอาจจะดูแบบไม่มีมารยาทเขากลัวอินทัศจะมองว่าเขาแอบมองเขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะแล้วเขาก็นั่งจิบเบียร์ไปสักพักหนึ่งอินทัศก็กลับมาถามเขาว่าง่วงหรือยังอยากไปดูดาวไหมเขาก็ชวนกันไปดูดาวนะคะเพราะว่าตรงที่เขานั่งอยู่เนี่ยมันมีต้นไม้เยอะเขาเลยไปหาที่โล่งๆนั่งดูดาวกันและชอบคุณก็ถือกีตาร์มาด้วยอินทัศเลยถามว่าชอบคุณเล่นกีตาร์เป็นด้วยหรอชอบคุณก็พยักหน้านะคะว่าเล่นเป็นเขาเล่นเป็นหลายอย่างนะแต่ช่วงนี้เขาอินกับเปียโนมากกว่าแต่เขาก็อยากจะเอามาลองเล่นดูอินเลยถามไปว่าเพลงแรกที่คุณหัดเล่นคือเพลงอะไร ชอบคุณก็คิดไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตอบไปว่าเพลงพาวของวง Bracket Band น่ะอินรู้จักไหมอินก็พยักหน้าแล้วก็ตอบไปว่าเคยฟังเพลงอื่นของวงนี้แต่ยังไม่เคยฟังเพลงพาวของวงนี้เลยเล่นให้ฟังหน่อยได้ไหม ชอบคุณก็พยักหน้านะคะ แล้วก็ตอบไปว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขายังจำคอร์ดได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะลองเล่นนะ ชอบคุณก็หยิบกีตาร์ขึ้นมาแล้วก็ปรับสายนิดหน่อย เขาก็ดีดกีตาร์ไปร้องเพลงไป อินทัศก็มองชอบคุณนะคะ หลังจากเล่นเสร็จปุ๊บชอบคุณเลยถามอินทัศบ้างว่าอินทัศเล่นกีตาร์เป็นไหม อินทัศก็ตอบไปว่าเป็นครับ อินเคยทำวงดนตรีกับเพื่อนสมัยเรียนมหาลัย พอชอบคุณได้ยินอย่างนั้นก็ถามไปว่าอินเล่นกีตาร์หรอ อินก็พยักหน้าก็ตอบไปว่าครับ เขาก็เลยอยากให้อินทัศอะลองเล่นให้เขาฟังหน่อย เอาเพลงแรกที่อินทัศเล่นเลยก็ได้ อินทัศก็รับมานะคะ แล้วก็ตอบไปว่าอินเริ่มเล่นตั้งแต่เด็กๆจำเพลงแรกไม่ได้แล้ว เอาเพลงอื่นได้ไหมที่เขาหัดเล่นล่าสุดได้ไหม ชอบคุณก็ตอบว่าได้เพลงไหนก็ได้ และอินทัศก็เริ่มดีดกีตาร์ และชอบคุณก็ได้รู้ว่าอินทัศเล่นกีตาร์เก่งมาก แถมยังร้องเพลงเพราะมากๆ และเพลงที่เขาร้องก็คือเพลงพิณของนนทนนท์นะคะ พอร้องท่อนแรกปุ๊บสายตาของชอบคุณไม่สามารถละสายตาไปจากอินทัศได้เลย คือมันโรแมนติกมากนะคะ เขาเขินมากๆ และอินทัศก็หันมามองเขาเหมือนกัน ร้องเพลงไปแล้วก็มองเขาไป และตอนนั้นเองหัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะเลย เขาไม่เคยรู้สึกใจเต้นแรงขนาดนี้มาก่อน และก็กลายเป็นเขาเองที่ต้องหลบสายตานั้น และหลังจากที่เสียงเพลงจบไป แต่หัวใจเขายังไม่หยุดเต้นสักที เขาก็เลยได้แต่เอ่ยชมไปว่าอินร้องเพลงเพราะมาก เขาชอบเพลงนี้พอดีเลย และอินทัศก็ตอบไปว่าขอบคุณครับ ดีใจที่คุณชอบ ไว้วันหลังจะร้องให้ฟังอีกนะครับ ชอบคุณก็ตอบว่าเออ แต่ว่าก็ต้องหลบสายตาไปมองดาวก่อน เพราะตอนนี้เขาเขินไม่ไหวแล้ว และหลังจากที่เขาดูดาวกันไปสักพักหนึ่ง ดูเหมือนว่าเขาจะนั่งชมดาวนานไปหน่อย พอเขากลับเข้ามาเนี่ยทุกคนก็หายไปหมดแล้ว และมันก็มืดมากแล้วด้วย เขาเป็นคนขี้กลัวนะคะ เขาเลยหันไปถามอินว่าถ้าอินจะไปอาบน้ำช่วยมาเรียกเขาด้วยได้ไหม เขาอยากอาบน้ำพร้อมอิน เขากลัว อินก็พอจะรู้ว่าชอบคุณกลัว เขาก็โอเคตอบตกลง และหลังจากนั้นเขาก็พากันไปอาบน้ำด้วยกัน คือมันเป็นฉากอะไรที่ไม่ได้เยอะมาก แต่สำหรับเราอ่ะ อินทัศใส่ใจมาก เขาอาบน้ำเสร็จก่อน แต่ก็มายืนรอชอบคุณที่หน้าห้องน้ำ และก็ไม่แปรงฟันก่อนด้วย ก็รอชอบคุณออกมา และก็แปรงฟันไปด้วยกัน หลังจากที่แปรงฟันกันเสร็จปุ๊บ เขาก็พากันกลับเข้าไปคนละเต็นท์ เขาไม่ได้นอนด้วยกันนะคะ เขาเช่าคนละเต็นท์ แต่อินทัศไปส่งชอบคุณที่หน้าเต็นท์ก่อน แต่มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ ตุ๊กแกดันตกลงมาแล้วก็วิ่งเข้าไปในเต็นท์เขา เขากลัวมากเพราะว่าตุ๊กแกมันตัวใหญ่มาก อินทัศพอเห็นสีหน้าของชอบคุณปุ๊บ เขาเลยหันมาถามชอบคุณว่าไปนอนกับเขาไหม ชอบคุณไม่ปฏิเสธนะคะ ตอบตกลงทันทีเลย เขาไม่มีทางเข้าไปนอนพร้อมกับตุ๊กแกแน่นอน เขาเลยไปนอนกับอินทัศพอเข้าไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วห้องอะเตียงมันไม่ได้เล็กนะ เตียงมันเหมือนเตียง2อันแล้วก็ติดกัน แต่มันมีผ้าห่มแค่ผืนเดียว ตอนที่เขานอนเนี่ย แล้วเขานอนห่างกันพอสมควร มันดูแบบแปลกๆไปนิดนึง เพราะว่าต่างคนต่างที่ไม่กล้านอนใกล้กัน แต่ผ้าห่มมันดันมีผืนเดียวไง อินทัศน์เลยพูดไปว่าชอบคุณเอาผ้าห่มไปห่มเลยก็ได้ครับอากาศไม่หนาวมากผมนอนได้แต่ชอบคุณนะไม่เห็นด้วยตอบไปว่าไม่ได้สิเขาเป็นคนมาอาศัยห้องอินทัศน์อยู่แล้วทำไมเขาจะต้องเอาผ้าห่มไปนอนคนเดียวเรามาห่มด้วยกันเขาก็ขยับเข้าไปใกล้ๆกันนะคะแบบใกล้กันมากขึ้นเพื่อที่จะได้ห่มผ้าห่มได้มากขึ้นระหว่างนั้นมันก็เงียบมากๆอินทัศน์ก็พูดขึ้นว่าวันนี้มีคนมาขอไลน์อินด้วยชอบคุณก็เผลอตอบไปว่าอ๋อคนน่ารักน่ารักใช่ไหมแต่ก็ต้องรีบปิดปากตัวเองว่าเขาเผลอพูดออกไปได้ยังไงแบบนี้อินทัศน์ก็รู้สิว่าเขาแอบดูอยู่ แต่อินทัศน์ก็ตอบมาว่าครับน่ารักแต่อินไม่ได้ให้ไปนะ ซึ่งตอนนั้นอะมันก็เงียบไปสักพักนึงเลยเขากำลังแพ้เสียงในหัวว่าจะถามไปดีไหมเขาอยากรู้มากๆว่าทำไมอินไม่ให้น่ารักขนาดนั้นเลยนะเขาเลยถามไปเลยว่าทำไมอินไม่ให้ล่ะคือตอนนั้นนะเขาสงสัยไม่ไหวเขาเลยต้องถามออกไป และอินทัศน์ก็ตอบมาว่าอินไม่ได้ชอบผู้หญิงครับ พอได้คำตอบนี้แบบดีมากนะคะแบบฟินมาก